เอาละครับกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมคนดูเต็มทุกที่นั่งพังกันยับแน่แมตช์นี้
สวัสดีชาว World of Tanks กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมารีวิว VZ55 นะครับ VC55 นะ เป็น รถถังหนักนะครับ มาดูstatus คร่าวๆนะ ก็ คันนี้นะครับผม มี ความสามารถพิเศษนะครับ การปรับเสถียร การรบนะ ที่ความเร็วเดินหน้าไม่มากกว่า 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือความเร็วถอยหลังไม่มากกว่า 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วงการเล็งจะแคบนะ หรือมันจะคุมเป้าดีนั่นเอง เป้ามันจะเล็กนะครับ มาดู HP นะครับ อันนี้ผมเพิ่มเสริม HP ไปนะครับ ก็จะได้ HP มา 2,496 นะครับผม ก็กลางๆนะ ก็น้อยกว่า IS อยู่นะ IS 7 นะ คันนี้จะเป็น auto load แบบ double shot นะครับผม คือยิง คือ auto load 2นัดนะครับผม นัดละ 460 ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ อัตราการยิงต่อนัด 5.9 นะ การเจาะเกราะ 254 มิลลิเมตรนะครับผม เกราะ 210 มิลจุด6โดยเฉลี่ยนะครับ ความเร็วโดยเฉลี่ย 29 กิโลเมตรนะครับผม การหมุนองศาตัวถัง 37.70 ก็ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะครับ ไม่ถือว่าคล่องแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เกราะนะครับ ด้านหน้าป้อมปืน 270 มิลนะครับผม ด้านหน้าตัวถัง 196 มิลนะครับ ด้านข้างป้อมปืน 150 มิลนะครับ ด้านข้างตัวถัง 100 มิลนะครับ ด้านหลัง ป้อมปืนนะครับ 70 มิลนะครับ ด้านหลังตัวถัง 965 มิลนะ ก็ค่อนข้างบาง บางอยู่แล้วนะครับ ก็ระยะการมองเห็นอยู่ที่ 288.9 นะครับ ก็ การซ่อนตัวไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ขณะอยู่นิ่ง 14 นะครับ ขณะกำลังเล่น 8 นะ เมื่อทำการยิง 3 นะครับ ก็มันเป็นรถ ถังหนักนี่เนาะ ความเสียหายต่อนาทีนะครับ 2,733 นะครับผมก็คือยิงไป 2 นัด นาทีหนึ่งก็ มันก็โหลดอยู่ประมาณ 20 กว่าวินะครับ มันก็โอ้ 2,733 มันก็ได้ก็4ประมาณ 4 นัดนะครับ 4 นัดกว่าๆนะ คือโหลด 2 ทีนะครับ เวลามันป้อนซองกระสุนใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ 16 วินะ ไวนะครับ โหลดใหม่ 16 วินะ เวลาบรรจุกระสุนนะครับ 4 นะครับ นี่คือยิง 1 นัด แล้วก็ เมื่อจะทำการยิงอีกนัดหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอ 4 วินะ นานนิดนึงนะครับ การเจาะเกราะนะครับ การเจาะเกราะโดยเฉลี่ยนะครับ ลูกเจาะเกราะลูก AP นะครับ 254 มิลนะครับ เจาะเกราะผสมแบบแข็งนะครับ หรือ APCR หรือลูก HEAT นั่นเองนะครับ 330 นะครับ การเจาะเกราะของลูก HE นะครับ 68 นะ ความเสียหายนะครับผม ลูก AP 460 โดยเฉลี่ยนะครับ การเจาะเกราะลูก AP CR หรือลูก HEAT 400 นะครับ การเจาะเกราะลูก HEAT การความเสียหายลูก HE 610 นะครับ เวลาการเล็ง 3.6 เป้าค่อนข้างที่จะบานนะครับ อย่าให้ได้วิ่ง อย่าให้ได้บานนะครับ ถ้าบานก็คือบานมากนะ การกระจายกระสุนต่อเมตรนะครับ 100 เมตรต่อ 0.333 นะ ประมาณนี้ มุมยกของปืนลบบวก 20 นะครับ มุมกดลบ 7 นะ ความเร็วสูงสุดเดินหน้า 40 ถอยหลัง 13 นะ ความเร็วกิโลเฉลี่ยต่อกิโลเมตรนะครับ 29 นะครับ ก็ประมาณนี้ น้ำหนัก 73 ตันนะ ปืนมาดูปืนของเขากันนะครับ ปืนขนาด 130 มิล VC 54 นะครับ น้ำหนักต่อตันก็ 73 นะครับ เวลาการเล็งก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ดูรูปลักษณ์กันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตรงหัวตรงนี้สามารถยิงได้นะ ฝาโลงยิงได้นะครับ เพจล่างด้านข้างนะครับ ถ้าหันผิดพลาดยิงได้นะครับ ข้างหน้าตรงนี้ ข้างหน้าตรงป้อมปืนตรงนี้ ไม่รู้ว่าเจ็คแพนเซอร์เจาะเข้าไหมน่าจะเจาะเข้าสบายๆนะครับ โอเคเราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ เอาละครับมาอยู่ในตาแรกนะครับ ตาแรกของวันผมก็ลงแรงเลยนะ กดแรงมาเลยนะ ไม่รู้จะเป็นไงนะครับ ก็มาลองดู เดี๋ยวขอลด volume ก่อน ผมมาอยู่ใน map ของธารน้ำตกนะครับผม เข้ามาก็ มา flank ตรงนี้เลยนะครับ มายืน spot ตรงนี้เลยนะ ผมว่าผมโดนแน่เลยว่ะ ข้างหน้าเห็น Type 74นะ ซัด Type 74ไป456นะ โดน Holy Type 1โดน Holy ซัดมาโอ้โห VK 72 Holy ซัดมาก็ 1,200แล้วนะครับ เจ็บหนักมากนะ แต่บล็อก damage ทางด้านของ Type 70 Type 71มานะ420นะ ก็ยังโอเคนะครับ ตรงนี้ซัดทางด้านข้างป้อมของ Type 71นะครับ ข้างๆตรงนี้เห็นโฮลิกำลังถอยหันข้างให้อย่างนี้ ซัดไปนะ ก็ อย่างว่านะครับ ปืนมันค่อนข้างดีนะ นี่ขนาดผมอัพไม่เต็มนะครับผมอัพไม่เต็มปืนยังดีขนาดนี้นะ ยังไม่ได้อัพ ปรับเสถียรนะครับ ยังไม่ได้อัพปรับเสถียรเลยนะ ตังค์ไม่พอนะ ตรงนี้ โผล่มาตรงนี้ยังไม่เห็นใครนะครับ แบดเจอร์ ทางฝั่งของเราเดินออกไปอย่างนั้นเลยเหรอเอางั้นเลยเพื่อน แหมไฟติดนะครับ VK 72ตรงนี้นะเปิดข้างมา ไม่เข้าได้ไงอะ หนาจริงนะครับ โอ้ซัดไป2เม็ดไม่ได้นะยิงไม่ได้เลยนะครับผม VK 72ค่อนข้างที่จะถึกนะครับ สกอร์1-1นะ แต่ดูเหมือนว่า HP จะเป็นต่อนะครับ ตอนนี้1-2แล้วนะครับ โอ้ไม่เข้าจริงว่ะ เข้าหนาจริงนะครับ ซัดโฮลี่ไปนะ สกอร์1-3นะตอนนี้ทีมผมตามนะครับผม Miss how many team many time อ่านผิดขออภัยนะครับไม่เก่งอังกฤษเท่าไหร่นะ60 TP ตรงนี้เปิดเพจล่างอย่างนี้ก็หวานเลยนะครับ แพ้71นะครับซัดทางด้านของทั้ง ตัวถังด้านข้างด้านหลังนะ FV 215B ล้วงเข้ามาถึงข้างหลังเลยนะครับ ผมชี้เป้าให้ FV เก็บไปนะครับ สกอร์2-4นะตอนนี้ผมน่าจะแพ้นะครับ ไม่น่าจะชนะนะ ตรงนี้เห็นไทย71ซัดไทย71ไป โอ้โห โดน60 TP เขาน่าจะบูตกระสุนทางสเตนนะ ไม่งั้นคงยิงไม่ถึง700นะครับผม เขาเฉลี่ยแค่730เองนะครับ630เองนะ damage ผมแพ้นะครับตอนนี้ แต่ก็เป็นการแพ้ที่สมศักดิ์ศรีอยู่นะ แหมแต่ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ เกมเราตามนะเพื่อนเราเล่นโจ่งแจ้งเกินไปนะ แต่แบทเจอร์เมื่อกี้ไม่น่าเดินออกไปนะเอาพูดตามตรงๆนะครับเขาก่อนหน้าหนาก็จริงนะแต่เพจล่างมันยิงได้อยู่ดีนะเปิดตัวออกไปอย่างนั้นมันก็เรียบร้อยนะครับผม ผมยิงไป3,201 damage นะครับบล็อกความเสียหายได้2,640นะครับ ทำลายข้าศึกได้0คันนะเจาะเกราะไม่เข้ายิงไปเจาะเกราะไม่เข้าได้4นะ ก็ติดลบไป700นะครับผมไปดูเกมที่2กันนะ เกมที่2ผมอยู่ในคาสติลนะครับการรบแบบชิงความเป็นใหญ่นะครับห้อง tier 9 70เหมือนเดิมนะครับผม แหมฝั่งนั้นมีอีลอยนะครับผมกับมิโนทอร์นะ เกิดมาทางฝั่งของลายนี้ก็โอเคอยู่นะแต่ก็ ไม่ผมไม่ชอบฝั่งนี้เท่าไหร่นะ เพื่อนเดินแล้วจังหวะนี้ผมน่าจะปรับปุ่มอยู่นะ น่าจะปรับปุ่มอยู่นะจังหวะนี้ ปรับปุ่มเดินอยู่นะครับ มัน ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับ ตอนนี้ผมเอาโหลดเร็วมานะ ไม่ได้เอาอันนี้มานะครับ ไม่ได้เอาเจาะเกาะมา เจาะเกาะกับโหลดเร็วมันดีต่างกันนะครับ ถ้าพัดลมมามันก็ช่วยคุมเป้าช่วยอะไรนะครับ ช่วยทำให้ปืนมันตรงมันแม่นนะ แต่ว่ามันก็แลกมากับการเจาะเกาะที่น้อยนะครับ นี่โนทอยืนแฟงอยู่ข้างบนนะ ผมยิงไปตรงนี้โอ้โหโดนใครยิงมา650วะนั่น ไม่เข้านะ น่าจะนี่โดทอนะครับ จังหวะนี้ผมโหลดใหม่นะนี่โนทอพิมพ์ what the fuck นะ น่าจะงงนะทำไมยิงไม่เข้า บอกแล้วให้ใส่ปรับศูนย์มา ไม่เชื่อไงมันต้องปรับศูนย์นะ ถึงจะน่าเล่นนะครับ ปรับศูนย์เล่นง่ายเลย ตรงนี้เห็นเป็นดีซัน113 GFT นะ tier 10นะครับ ซัดไปก็ยังเด้งอยู่นะครับ ยิงไปก็ยังเด้งอยู่นะ เขาข้างหน้าเขามันหนานะครับ ผมเหลือกระสุนอยู่หนึ่งนัดในรังเพลิงนะ ข้างล่างเห็นไท62เดินมาแบบนี้ก็ต้องโดนสักหน่อยแล้วแหละ ซัดตัวถังไป452นะ โอ้ยโดนเข้าสวนมานะ433นะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมโหลดใหม่ไม่เป็นไรนะ มีโอกาสโหลดใหม่ตรงนี้เห็น K91 นะ K91 บลันนะ แหมโดน ไท68ยิงมานะ แต่ก็ยังซัด K9 ก็ยังเก็บ K92 ไปได้นะครับ ตรงนี้เหลืออีกเม็ดหนึ่งก็เลย ฝากให้ไท68ไปนะ ไท68มันเดินมาอย่างนี้เลยวะทำไมมันเดินอย่างนี้วะ มันเดินแปลกๆนะใช่ไหม มันปิงหรือว่ายังไงอะ มันโหห้าวเกินพี่ เข้าใจว่าเองเป็น heavy tank เกาะเองมันหนาแต่ว่ากูยิงเข้าอยู่ดีไหมอ่ะกูอยู่ข้างบนน่ะ ทำไมอ่ะทำไมทำอย่างนั้นน่ะ แจกเกินน่ะ แหมนัดสุดท้ายนะเก็บได้ไหม400โอ้โหเฉลี่ย460จะยิงเข้า405นะ เหลือไว้17เหลือไว้ทำไมก่อน What the fuck ท้อเลยนะจังหวะนี้ ข้างหน้าเห็นไลเลียน50 ทีนะ tier 9นะครับ ซัดไป1เม็ดนะอู้โดน E100ยิงมา685เลยนะ โอ้ย โดน E100ยิงมาเจ็บจัดนะ เลือดเหลือ551นะผมจะไม่ดันแน่นอนนะครับผม What the fuck มันก็เกินไปอ่ะเฮียยีร้อยมึงก็ โหย ยิงตรงไหนวะ เฮ้ย โอ้โหอะไรมันจะแดงแป๊ดอะไรขนาดนั้นนะ จริงๆมันยิงตรงหัวแท็กได้นะครับแต่กว่ากระสุนจะเบรกเขาก็น่าจะพลิกตัวรถไม่น่าจะเข้าอยู่ดีนะ พยายามยิงเพจล่างตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ ยังคมไม่พอนะ จากจังหวะหันไปไม่ได้อยู่ดีนะครับ ตรงนี้เพื่อนน่าจะเก็บนะ ผมน่าจะไม่ทันแล้วแหละ M48 นะ เรียบร้อยพิทบูโดนเก็บไปนะ ตรงนี้เหลือ E100 นะน่าจะเสร็จนะครับ โอ้ยโดนแคโร 45P จัดไปนะ ทำ damage ได้น้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าแย่แค่ขนาดนี้ก็ยังปลอบใจตัวเองว่ายังไม่แย่นะครับ <laughs> อย่างน้อยก็ยิงได้ 2,000 อยู่ ยิงได้ 2,475 นะครับ block damage ได้ 1,070 นะ ทำลายข้าศึกได้1คันทำความเสียหายให้รถถังข้าศึก3คันนะครับผม ได้ค่าประสบการณ์ชั้นยอดมา 4,880 นะครับคูณ5นะ ได้เงินมา 18,331 นะครับติดลบไป 6,069 นะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ VC 55 นะครับก็ใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมารีวิวรถถังโกงๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า